สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปราณจะอัญเชิญพระสูตรจาก พุทธวจนะคู่มือโสดาบัน ผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทแต่ละสายโดยนัยยะแห่งอริยสัจสี่ทั้งปัจจุบัน อดีต อนาคต ชื่อว่าโสดาบัน ญาณวัตถุ สี่สิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งญาณวัตถุ สี่สิบสี่ อย่างแก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น จงกระทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ทูลรับสนองพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณวัตถุ สี่สิบสี่ อย่างเป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุ สี่สิบสี่ อย่างคือ หมวดที่หนึ่ง หนึ่ง ญาณคือความรู้ในชรามรณะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ หมวดที่สอง หนึ่ง ญาณคือความรู้ในชาติ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งชาติ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ หมวดที่สาม หนึ่ง ญาณคือความรู้ในภพ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งภพ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ หมวดที่สี่ หนึ่ง ญาณคือความรู้ในอุปทาน สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปทาน สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน หมวดที่ห้า หนึ่ง ญาณคือความรู้ในตัณหา สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งตัณหา สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา หมวดที่หก หนึ่ง ญาณคือความรู้ในเวทนา สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งเวทนา สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา หมวดเจ็ด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในผัสสะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ หมวดที่แปด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในสลายตนะ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุเกิดขึ้นแห่งสลายตนะ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ หมวดที่เก้า หนึ่ง ญาณคือความรู้ในนามรูป สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งนามรูป สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป หมวดที่สิบ หนึ่ง ญาณคือความรู้ในวิญญาณ สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ หมวดสิบเอ็ด หนึ่ง ญาณคือความรู้ในสังขารทั้งหลาย สอง ญาณคือความรู้ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร สาม ญาณคือความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งสังขาร สี่ ญาณคือความรู้ในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลเรียกว่าญาณวัตถุสี่สิบสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลายก็ชรามรณะเป็นอย่างไรเล่า ความแก่ ความคร่ำคร่า ความมีฟันหลุด ความมีผมหงอก ความมีหนังเหี่ยว ความสิ้นไปสิ้นไปแห่งอายุ ความแก่รอบแห่งอินทรีย์ทั้งหลาย ในสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น นี้เราเรียกว่าชรา การจุติ การเคลื่อน การแตกสลาย การหายไป การวายชีพ การตาย การทำกาละ การแตกแห่งขันธ์ทั้งหลาย การทอดทิ้งร่าง การขาดแห่งอินทรีย์ คือชีวิต จากสัตว์นิกายนั้นๆ ของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้น นี้เรียกว่ามรณะ ชรานี้ด้วย มรณะนี้ด้วย ย่อมมีอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าชรามรณะ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชรามรณะ ย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติ ความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งชาติ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวก ย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในการใดในการนั้นความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่า ญาณในธรรม ธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้ว รู้แล้ว บรรลุแล้ว หยั่งลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้นไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต รู้จักรู้อย่างยิ่งซึ่งชรามรณะจักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ดังนี้ ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในการรู้ตามอันนวยญาณ ภิกษุทั้งหลายญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอันนวยญาณเหล่านี้ของอริยสาวก เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใดภิกษุทั้งหลายในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่า ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้างผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้างผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำระกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้างดังนี้แล ภิกษุทั้งหลายก็ชาติเป็นอย่างไรเล่า การเกิดการกำเนิดการก้าวลงสู่ครรภ์การบังเกิดการบังเกิดโดยยิ่งความปรากฏของขันธ์ทั้งหลาย การที่สัตว์ได้ซึ่งอายตนะทั้งหลายในสัตว์นิกายนั้นๆของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเหล่านั้นภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่าชาติ ความก่อขึ้นพร้อมแห่งชาติย่อมมีเพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งภพ ความดับไม่เหลือแห่งชาติย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งภพ มรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเองเป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติได้แก่สิ่งเหล่านี้คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบความภาคเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งชาติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเรื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในการใด ในการนั้นความรู้ข้อนี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในธรรมธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้วรู้แล้วบรรลุแล้วหยั่งลงแล้วและเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้นไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอดีตได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งชาติ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้วเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่งซึ่งชาติจักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติจักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ดังนี้ ความรู้นี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในการรู้ตามอันนวยญาณภิกษุทั้งหลายญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอันนวยญาณเหล่านี้ของอริยสาวกเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใดภิกษุทั้งหลายในการนั้นเราเรียกอริยสาวกนั้นว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้างผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะดังดังนี้บ้างดังนี้แล ภิกษุทั้งหลายก็ภพเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็อุปทานเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายก็เวทนาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายก็ผัสสะเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็สลายตนะเป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็นามรูปเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายก็วิญญาณเป็นอย่างไรเล่า ข้อความนี้ที่ละไว้ด้วย ดังข้างบนนี้มีข้อความเต็มดังในข้ออันว่าด้วยชรามรณะและชาติข้างต้นทุกประการต่างกันแต่ชื่อหัวข้อธรรม ภิกษุทั้งหลายก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้เรียกว่าสังขารทั้งหลาย ความก่อขึ้นพร้อมแห่งสังขารทั้งหลายย่อมมี เพราะความก่อขึ้นพร้อมแห่งอวิชชา ความดับไม่เหลือแห่งสังขารย่อมมี เพราะความดับไม่เหลือแห่งอวิชชามรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐนั่นเอง เป็นปฏิปทาให้ถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกย่อมมารู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลายว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้มารู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มารู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ในการใด ในการนั้นความรู้ข้อนี้ของอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในธรรม ธรรมญาณ ด้วยธรรมนี้อันอริยสาวกนั้นเห็นแล้ว รู้แล้ว บรรลุแล้ว หยั่งลงแล้ว และเป็นธรรมอันใช้ได้ไม่จำกัดกาล อริยสาวกนั้นย่อมนำความรู้นั้นไปสู่นัยยะอันเป็นอดีตและอนาคตต่อไปอีกว่า สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งสังขารทั้งหลาย ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ได้รู้อย่างยิ่งแล้วซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็ได้รู้อย่างยิ่งแล้ว เหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต จักรู้อย่างยิ่งซึ่งสังขารทั้งหลายจักรู้อย่างยิ่งซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร จักรู้อย่างยิ่งซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร จักรู้อย่างยิ่งซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารก็ตาม สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทุกท่านก็จักรู้อย่างยิ่งเหมือนอย่างที่เราเองได้รู้อย่างยิ่งแล้วในบัดนี้ ดังนี้ความรู้ของอริยอริยสาวกนั้นชื่อว่าญาณในการรู้ตาม อนวยญาณ ภิกษุทั้งหลายญาณทั้งสองคือธรรมญาณและอนวยญาณเหล่านี้ของอริยสาวก เป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ผ่องใสในการใด ภิกษุทั้งหลายในการนั้น เราเรียกอริยสาวกนั้นว่าผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทิฏฐิดังนี้บ้าง ผู้สมบูรณ์แล้วด้วยทัศนะดังนี้บ้าง ผู้มาถึงพระสัทธรรมนี้แล้วดังนี้บ้าง ผู้ได้เห็นอยู่ซึ่งพระสัทธรรมนี้ดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยญาณอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแนกกิเลสดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะดังนี้บ้าง ดังนี้แล จบแล้วนะคะ พระสูตรญาณวัตถุ สี่สิบสี่ สำหรับพระสูตรต่อๆไปติดตามกันได้ทางช่องลมปราณแห่งธรรมค่ะ